สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องมารับชม กระถางต้นไม้บอนไซ ทำด้วย เสื้อผ้าเหลือใส่ นี่พี่น้อง ตอนนี้อ้นศิลปะก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อนี่ พ่นสเปรย์เรียบร้อยพี่น้องนี่ มาเบิ่งความแตกต่างพี่น้องมีความแตกต่างกับหมู่บ้านบ่พี่น้องนี่ สั้นล่าง สั้นล่างข้างล่างเอาน้ำเทใส่พี่น้องเด้อเอาน้ำเทใส่สามารถเลี้ยงปลาได้พี่น้องเด้อ ชั้นบนปลูกต้นไม้ได้พี่น้องนี่ นี่ปลูกต้นไม้ได้นี่แต่แต่สิปลูกต้นหยังนี่พี่น้องนะแต่แต่มักพี่น้องนี่ หวังว่า คลิปอ้นศิลปะคลิปนี้สิเป็นเกร็ดความรู้ให้ พี่น้องหลายๆคน เอาไปเฮ็ด กันเด้อพี่น้องนะนี่ เอาไปเฮ็ดเบิ่งกันพี่น้องนี่เอาไว้ถ้าปลูกต้นไม้บอนไซหรือว่าต้นไม้ธรรมดาก็ได้พี่น้อง นี่ หวังว่า คลิปนี้ จะเป็นเกร็ดความรู้ให้พี่น้อง หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเนาะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับพี่น้อง